พอเราสองคนได้เดินทางมาฮอดกงสุลแล้ว น้องก็ให้อีแม่เพิ่นเอาเอกสารไปตรวจกับเจ้าหน้าที่ที่กงสุล เพื่อให้เจ้าหน้าที่เอาบัตรคิวให้ลาว พร้อมกันนั้นเราก็ได้เจออีพ่ออยู่ที่หน้าประตู
อาจสิเมื่อก็ขี่รถจัก กลับมาผู้ที่เบิดน้ำมันรถหลายเลยบ่ว่า
จะสินั่งทาอยู่นี่กินข้าวหากินข้าวอยู่นี่บ่
โอ้บ่กินก็ได้ละชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงก็เมื่อ
อ๋อประมาณ2 ชั่วโมงยังวะเพราะถ้าอยู่นี่วะหลังจากยื่นเอกสารแล้ว
เออก็นั่งอยู่นี่
ถ้าอยู่ในเวลาเพิ่นจึงเอิ้นที่
อู้ตอนแดงพู้นโมงหนึ่ง2โมงพู้นแต่คัน100 119นี่198นี่ก็ยังตอนแดงพู้นมันสิเป็นง่ายๆ
144 198 1044
อันนี้แฮ่งตอนแดงพู้น
เย้ ตอนนี้พาอีแม่มายื่นเอกสารประกอบแล้ว ได้ลำดับพันกว่า โอ้ my god ตอนนี้น้องกำลังย่างออกมาซื้อแมสอยู่เนาะ ร้านไหนขายแมสเนาะหาซื้อแมสก่อน
สองคนเดินทางมาที่กงสุลก็เป็นเวลา 10 โมงปลายแล้ว ในเวลา 11:30 เจ้าหน้าที่พนักงานที่กงสุลเพิ่นก็สิเลิกเวียกหรือว่าพักเที่ยง นี่ก็ใกล้จะฮอดเวลาพักเที่ยงแล้ว น้องก็เลยชวนท่านทั้งสองออกไปกินข้าวพร้อมกันกับน้อง และเพิ่นก็ได้ตอบน้องมาว่า
เจ้าหิวข้าวหรือยัง อิ่มแล้ว
หิวหิวแล้ว
สิอิ่มฮอดจักโมงประมาณจักโมง
โอ้
ไปนั่งกินนำเราบ่
โหอิ่มลงไปได้แล้วกินปิ้งปลาเมื่อตัวนึงกินออกไปในขวดอีกครั้งปิ้งปลาสามฝ่ามือเมื่อตัวนึง
โอเคโอเคเดี๋ยวเราสิไปหากินข้าวเด้อเรายังบ่ได้กินหยังเราไปถามอีแม่แล้วอีแม่ว่าเรายังบ่หิว เจ้าหิวข้าวแล้ววะ ไปกินนำเรา
บ่ทันอยากบ่เจ้าสิไปกินข้าว
เออเราชวนเจ้าไปกินข้าวนำเราก่อนนี้เพราะว่าอีแม่เราหาก็กินก่อน ขึ้นรถมานี้ ฮะ
กินกับหยัง
ไปหากินร้านแถวนี้ละบ่หือมันสิหิวแล้วบ่เนี่ยจั่งใดเขาก็เลิกแล้วก็
โอ้ยยังโดน
บ่แม่น 11:30 หวะ
อืม
พาอีพ่อไปกินข้าวสวย พร้อมร้านนั้น อยู่หั้นมีร้านทางด้านพู้น
ตัวไทยก็มีเบิดอยู่ในนี่ก็มี
เจ้าว่าร้านใดดีล่ะ
จัก
ไปไปเลย ร้านใดเข้าแล้วก็ต้องกินบ่ต้องย่างไปหลายบ่อน จอดฝั่งนี้บ่
รถวะพู้นจอดอยู่พู้นเอาเข้าฝาก5,000กีบพู้นผู้ฮ้อนดอกจาน
หา ผ่อนจ่ายให้อีก
อืม
แต่ว่ามื้อเช้านี้ขี่รถมาคนละคันกับเราอะ
เออมันก็เมื่อเหตุการณ์มันแหละ ขี่รถไปรถมา
มันสิข้ามได้ไหมวะบ่ฟ้าวดีกว่า ย้าน
เอาไปกิน
ใจบ่แข็งเราเด้ร้านนั้นน่ะข้าวเปียกเส้นใหญ่ธาตุหลวงค่ะ เดี๋ยว เข้าไปหากินข้าวเที่ยงหาร้านก่อน ข้ามทางข้ามทาง
โอ้ยจำ
ค่ะ
อย่างนั้น
ย้านแล้วเนาะ บ้านอยู่บ้านรถมันบ่หลายคืออยู่เวียง
โอ้ อยู่ ไทยแห่งหลายโลด
<laughs> อยู่ไทยหลายแต่มันก็พอข้ามได้อยู่ ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งในร้านแล้ว หาร้านข้าวเปียกเห็นแล้ว สั่งข้าวเปียกเรียบร้อยเนาะ เอาปิ้นหน้ามาทางพี่ปิ้นไปไสเว้ย <laughs>
โอ้
ปิ้นไปไส
โอ้แจ่ว
มะเผ็ดบ่มะเผ็ดเจียวใส่แคบหมูมั้งเออมะเผ็ดเจียวใส่แคบหมู มันก็สิเฮ็ดให้มัน
โอ้อันนี้มันแบบเดียวกัน
ไม่ถูก ไม่ถูกไม่ที เดี๋ยวน้องขออนุญาตกินข้าวสวยกันเด้อ อันนี้เป็นข้าวเปียกเส้นใหญ่ ทางนี้ก็เปียกเส้นน้อย เมื่อกินอิ่มแล้วเราก็มานั่งรอเวลาทำการของเจ้าหน้าที่
แถบนี้มันขึ้นกับสีลำดวนที่แสง
ตอนนี้เราอยู่ในเวลาพักเที่ยงเนาะ พักเที่ยงเพิ่นก็สิบ่ให้เราเข้าไปนั่งท่าอยู่ในเลย ถ้าว่ายามเพิ่นเข้าการเราก็สิได้เข้าทางประตูทางนี้เข้าไปนั่งท่าอยู่ใน ท่าลำดับของตัวเอง ตอนนี้พักเที่ยงเราก็ออกมานั่งท่าอยู่นอก
น่ะก็ดิบไปดิบมาของเขา
สักพักอีแม่ก็ย่างมาบอกเราว่า หิวแล้ว ถึงคิวที่เราต้องพาอีแม่ไปกินร้านเดิม ข้ามเกียมเกียมเกียมเบิ่งเขาจับเสื้ออีแม่ไว้
บ่มี
เออบ่มีก็ข้ามเลยบ่มีก็เบิ่งซ้ายเบิ่งขวา
ใส่
ไปร้านเดิมแม่นเด้ๆร้านนั้นนี่ค่ะปักซี่นี่
ไปทางนี้เหรอ อ๋อ
คุณหญิง บัดนี้พาคุณหญิงมากินข้าว <laughs> กินข้าวเปียก
ข้าวมาสิพันใส่หัวอิ่ม
เอาเส้นน้อยบ่เส้นใหญ่
เดี๋ยวหมูเดี๋ยวเอาหมูเดี๋ยวเส้นใหญ่เดี๋ยวหมู
เส้นใหญ่หมูเออเดี๋ยวเราสั่งให้อีแม่ไปนั่งเลย เอาเส้นใหญ่หนึ่ง
เส้นใหญ่หมูเนี่ย นั่งนี่ก็ได้บ่ลูก แม่บ่มักพัดลมนะ แม่ไอ แม่บ่มักพัดลม นี่ได้บ่ แม่บ่มักพัดลมเลย ต้องปรุงเด้ ไปใส่ในโต๊ะเจ้าภาพนี่เนาะ แม่นบ่
อันนั้น อัน แม่ยกถ้วยไปปรุงนั่นเลยบ่
เออ ได้ บ่เป็นหยัง ได้ ได้ บ่เป็นหยัง
เปียกเส้นใหญ่
เข้าวเปียกหมูแม่ชอบ ไปปรุงก่อนเด้อ
นั่งก็นั่งคนละโต๊ะ เขาเจ้ามานั่งแจนี่เมิด หญิงแม่ไปนั่งโต๊ะนั้นคนเดียว หลังจากพาอีแม่กินข้าวเสร็จแล้ว เฮาก็กลับมานั่งรอที่เดิม น้องกะมาแต่เช้าเนาะ แต่ว่าน้องกะยังบ่ทันได้ให้แบบรายละเอียดทุกคนเนาะว่า มาติดต่อเวียกทางราชการแนวนี้หั้นนะ เฮาสินุ่งเครื่องแต่งโตแบบใดอยู่ที่ประเทศลาว ก็คือเบิ่งน้องเป็นตัวอย่าง <laughs> คือถ้าเฮามาเฮ็ดพาสปอร์ตแบบนี้ หรือว่าไปติดต่อเวียกของทางรัฐ แบบเฮาไปติดต่อเวียกของทางรัฐเนาะ หนึ่งเลยก็คือให้ใส่เสื้อแบบนี้ ก็คือเสื้อมีคอคักแน่แบบนี้เลย ก็คือแบบนี้ แบบน้องใส่นี่เสื้อมีคอ และสองเลยก็คือให้ใส่ซิ่น นี่น้องก็ใส่ซิ่นมา แต่งตัวแบบนี้เนาะ ก็คือแบบเป็นไปตามที่ทางรัฐเพิ่นกำหนดให้เฮา แบบนี้ก็คือเป็นระเบียบ แล้วก็งามตา เวลาเฮามาติดต่อเวียกอยู่ที่ฝั่งลาวนี่ เขาเจ้าจะแต่งตัวแบบนี้เป็นส่วนหลาย แล้วกะเวลาเฮาเข้าวัดนี่ เพิ่นกะสิเห็นหลายคนเนาะ แบบใส่ซิ่นนุ่งเสื้องามๆ อันนั้นกะ <laughs> ตอนนี้คนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเฮากะเข้าไปข้างใน พาอีพ่อกับอีแม่ไปเฮ็ดพาสปอร์ตต่อ
ถ้ามันว่าจังซั่น
เงินหลายอีหลี
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
หลายกว่าเฮาอีก <laughs> อีพ่อเลขเท่าใดก็ ร้อยหยังก็
198.
198 ของอีแม่ <laughs> ของอีแม่มาตามหลัง 1044 ได้เข้าไปแล้ว เข้าไปสัมภาษณ์แล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้อีแม่สัมภาษณ์เสร็จแล้ว เราก็มาต่อคิวจ่ายเงินต่อ คิวยาวมาก คนก็เยอะด้วย
ກັບກັນ ອີ່ພໍ່ຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຫ້ອງສຳພາດເລີຍ.
เฮ็ดแล้ว แล้วก็พาอีแม่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาลาเจ้ากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เออไปโลดแหล้ว จะเอารถบ่
บ่ บ่เอา เดี๋ยวสิย่างไปทางประตูไชไปลัดรถเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราไปกันเด้อพ่อเด้อ
อืม
เจ้ายังบ่ได้สัมภาษณ์ติ
บ่
โอเค เดี๋ยวแนวใดก็เมือก่อนเด้อพ่อ
ไปหั้นยื่นคราวเดียวบ่
แม่น บ่ยื่นกัน ยื่นคิวอีก อยู่อั่นห้องสองห้องแรกหั้น ก็เรียงแถวกัน สองห้องที่สองเอาใบนัดอีกต่างหาก สองห้องแรกหั้นจ่ายเงิน สองห้องที่สองเอาใบนัด แล้วก็แล้ว ใบนัดมาเอาพาสปอร์ต
เอาใบนัดมาเอาพาสปอร์ตเด
แม่น
้ จ่ายเงิน จ่ายเงินเขาก็
ไปนะ
วันที่เท่านั้น จะมาเอาเดือนนั้น
ไป ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ
ไปโลด
ตอนนี้เรากำลังย่างไปตลาดเช้า จากกงศูนย์ไปตลาดเช้าระยะทาง 1.3 กิโลเมตร พาอีแม่ย่างเนาะ เพราะว่าน้องไปถามรถตุกๆแล้ว รถตุกๆจากนี่ไปฮอดตลาดเช้าหั้นนะ ระยะทาง 1.3 กิโลเมตรหั้นนะ เพิ่นเอานำ100,000 <laughs> ก็เลยมาย่างเอาตอนนี้ แม่ <laughs> ฮ้อนหลายก็เลย สำหรับคลิปนี้น้องกะอยากมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าตัวเองพาอีแม่มาเฮ็ดพาสปอร์ตสองคน ก่อนสิแล้วนี่กะทุลักทุเลเนาะ และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้นี่คนลาวนี่กะหลั่งไหลมาเฮ็ดพาสปอร์ตหลายหลายอีหลี แต่น้องก็ได้ยินพนักงานเจ้าหน้าที่เพิ่นเว้าว่าเฮ็ดพาสปอร์ตนี่นะมื้อละ300คน โคตรเยอะเลย ตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วตอนนี้ก็เวลา 2 โมงพอดีสิได้ขึ้นรถกลับปากซัน บ่ฮู้สิกลับปากซันฮอดบ้านนี่สิใช้เวลาโดนปานใด อาจสิแลงๆพู้นแหละจั่งฮอดบ้าน แนวใดคลิปนี้น้องก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สวัสดีค่ะ